ใครอยู่เบื้องหลังในการปล่อยคลิป ใครอยู่เบื้องหลัง นะครับ ให้คนที่อยู่พรรคเพื่อไทยทั้งหลายตระกูลรัตนเศรษฐ์เนี่ยเป็นต้นเนี่ย นะพรหมเผ่าเป็นต้นเนี่ยถอนตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วไปอยู่พรรคเพื่อไทยหุ้นส่วนว่าเป็นใคร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับที่อ้างว่ามีคลิปหลุดของพลเอกประวิตรนะครับหลังจากที่พลเอกประวิตรเล่นงาน นะครับ ธรรมนัสนะครับโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อทำการสอบสวน ยี่สิบ คนของพรรคพลังประชารัฐที่แห่ ไปอยู่กับฝั่งของทักษิณ
ผมเป็นรอง ได้ทำงานให้กับ ท่านนายกมานาน และทำความสำเร็จแต่ละเรื่อง แต่วันนี้ต่อไปนี้ผมอยากจะขอ ให้ประชาชนได้ ให้ผมลองได้ความเป็นเบอร์หนึ่งดูบ้างเลย ผมจะขอ เอ่อ
แล้วมันต้องใช้อะไร
ให้สื่อไปพาดหัว
ส่วนหนึ่งครับพี่ป้อมที่ผมก็ตั้งใจวันนี้ที่จะ
อ๋อ
ทำไมครับ
จะให้กูลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ
ผมผมไม่ได้พูดนี่ครับ
ฮะ
ผมไม่ได้พูดครับนาย
มึงไม่มีออกเลยนะมึงจำไว้
ผมไม่ได้พูดครับนายผมไม่ได้พูด
แล้วแบ่งแบ่งแบ่งเงินแบ่งทองกันแบ่งยังไงครับ
ผมผมไม่ทราบอะไร
อ่าแล้วมึงคน รับเงินมาแล้วไม่จ่ายอ่ะ
ครับ
ฮะ ฮะ
เรียนนะครับนาย
อะไรนะ
มันมันอะไรนะครับนายถามว่าอะไรครับ
ว่าไงนะ บอกว่า แล้วเงินจ่ายไหนบอกว่าจะไม่ให้กูจ่ายฮะ ฮะ
ครับ
แล้วไง
ผมไม่รู้ว่าไหนไปไหนไปครับ
อะไรนะ
มันจะเดี๋ยวแจ้งเข้าไปอธิบายฟังครับ ข้อมูลหน่อยครับ
อ่า
ปกครองผมจะจัดทำในอำเภอ ขออนุญาตให้ไปเป็นที่ดีที่ดินก็แล้วกัน
เออ
ท่านก็ดีนะท่านเป็นรอง แยก ครับ
แล้วใครจะมาเป็น ท้องถิ่น
ท่านจะเอาชัยวัฒน์ รองชัยวัฒน์ ผมบอกให้ชัยวัฒน์เป็นรองปลัดก็ดี ปีหน้าไม่ว่า
แต่ว่าตัวเล็กๆเหรอ
สูงสูง
อ๋อ
สูงสูง
อ๋อใช่ลูกน้องเก่ามานี่
ครับ
น้องเก่า
ไม่งั้นสั่งไม่ได้เรื่องงบประมาณ
เออ
ที่ท่านขอไป
เออใช่กับขจรเนี่ยดีแล้ว
นะ
ขจรยังพูดกันรู้เรื่อง
ครับ ไม่รู้เลยเนี่ยอยู่กับวงวัน อยู่กับวงสุวรรณ รองผู้ว่า รองผู้ว่าพี่ บอสขอ
ขอค่ะ
ไอ้ขจร
และ
สงสัย มาทาง
ไอ้บิ๊กหน่อย เนี่ยผมก็ขอนะ
ก็ใช่ฮะ ใช่ใช่
ผมก็ขอขจรเนี่ย
ท่านสั่งเอง ขจรนะขจรนะผมจำได้ นั่งรถจะออกจากบ้านแล้วยังขจรอยู่ จะไม่ได้เล่าให้มันฟังเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวพามากราบ ยินดีทุกคนเดี๋ยวพามากราบ ครับส่วนตัวเล็กเนี่ยให้ไปเป็นนิติพช กรมการพัฒนาชุมชนรองอันสินครับ
อ๋อ
ครับ
คือเพื่อจะเป็นบรรทัดฐานคือว่า ใครจะเอาเรื่องสถาบันมาเพื่อที่จะมาบั่นทอนเนี่ยทอนไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมร่างนะผมมาเรียนศึกษาพี่ แต่ว่าคือคือของเรืองไกรที่พี่พูดบอกว่านั่นมันเป็นแค่เรื่องในคุณสมบัติของเฉพาะพิธาซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยอะไรไว้ก็ยากที่จะฝ่าไอ้ ข้อวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คือมันไม่น่าจะ ที่ที่ก็คิดตรงกันกับผม คือที่เรืองไกรร้อง ก็คือได้ได้ข่าวดีฮะได้ข่าวป่วนมันในช่วงนี้ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ แต่ว่าถ้าฟ้องก็คือต้องเอา เอาเรื่องในที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะ คือเพื่อวางบรรทัดฐานของประเทศ ไม่ใช่มันจะไปเอาเรื่องนี้มาเป็นนโยบายโฆษณาหาเสียง แล้วมาทำลายบ่อนทำลายสถาบันกษัตริย์ไม่ได้มันจะเปลี่ยนแปลงค่อยๆซึมเซาะบั่นทอนจนกระทั่งสุดท้ายมันก็ มีปัญหากับท่าน ที่ที่ผมทำเรื่องนี้ นะ เดี๋ยวถ้าผมทำแล้วก็เหมือนคราวที่แล้วไอ้ไทยรักษาชาติ ไทยรักษาชาติผมเป็นคนทำ ที่ยุบไทยรักษาชาติ ครับ คือทางที่ประเทศบอกว่ามันเขาไม่รู้จะทำยังไงล่ะไม่มีข้อกฎหมายอะไรที่จะเล่นงานได้ที่จะหยุดได้ขอให้ผมช่วย ผมก็ไปคิด ยื่นตอนนั้น ที่ตอนหลังยื่นเสร็จแล้วก็ส่งไปเยอรมันแล้วก็เป็นมีพระบรมราชโองการมา จัดการกับไทยรักษาชาติตอนนั้น ผมทำกับพี่วันเพ็ญนะครับ คือมันมันมันไม่หยุด ผมดูพฤติกรรม
คือประเด็นอย่างที่ผมพูดว่าวันนี้เองก็เป็นคลิปหลุดหรือเป็นคลิปตั้งใจปล่อยอันนี้ไม่ทราบแต่ผมกำลังจะพูดว่าวันนี้เองเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมาก นะครับในเรื่องของการปลอมคลิปเสียงก็ดี การทำเสียงก็ดีผมยกตัวอย่างให้ฟัง นะครับ นี่ มีลุงป้อมร้องเพลง cover เสียงชัดเหมือนลุงป้อมเด้เลย เห็นไหมฮะ ซึ่งอันนี้แพร่อยู่ในโซเชียลว่าลุงป้อมไปออกร้องข้ามกำแพง แล้วผมถามว่าอย่างเงี้ย นี่ทั้งเห็นเห็นด้วยเห็นเป็นรูปลุงป้อมด้วย ลุงป้อมร้องร้องเพลงอยู่เนี่ย เราก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลุงป้อม อันนี้ไม่ใช่ลุงป้อมเราก็ดูกันได้ว่าอันนี้ไม่ใช่ลุงป้อม อันนี้เป็น เอ ไอ แต่งขนาดเราเห็นเป็นภาพลุงป้อมร้องเพลง เราก็ยังไม่เชื่อว่าลุงป้อมแต่งแต่ปรากฏว่ามีคลิปเสียงสนทนาซึ่งไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนอัดคลิปแล้วใครปล่อยคลิป แต่กำลังจะทำให้เข้าใจว่าเป็นลุงป้อมสนทนาเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับตัวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็ผมคิดว่ากระบวนการสืบสวนกระบวนการตรวจสอบมันมีอยู่แล้ว นะครับอันนี้ผมเปิดให้เห็นพี่ๆสื่อมวลชนกด TikTok เอ ไอ cover ลุงป้อมขึ้นหมดครับ ฉะนั้นนี่ขนาดเป็นวิดีโอมีรูปลุงป้อมจริงๆหุ่นก็คล้ายๆลุงป้อมด้วย เรายังไม่เชื่อเลยว่าลุงป้อมไปร้องข้ามกำแพง ฉะนั้นคลิปสามคลิปที่มีการปรากฏในสื่อ แห่งหนึ่งนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นว่าไม่ใช่เสียงพลเอกประวิตรครับ
ที่สามารถเอ่อแต่สมมุติถ้าเกิดมันเป็นคลิปเสียงจริงอะค่ะมันมันมันบ่งบอกว่าตอนนี้อาจจะมีใครพยายามปล่อยหรือเปล่าเพื่อที่แบบว่า discredit ป้อม
คือคือประเด็นเนี่ยการ discredit ทางการเมืองมันมีทุกวันอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอ้ช่วงนี้หรือช่วงไหนนะครับการที่จะมีการโจมตีให้ร้ายใส่ร้ายเนี่ย ถ้ามีการโจมตีให้ร้ายใส่ร้ายแปลว่าลุงป้อมอาจจะเป็นนายกได้ใช่ไหม ถึงมีกระบวนการกลัวว่าลุงป้อมจะเป็นนายก ถึงมีกระบวนการใส่ร้ายปล่อยแบบนี้ผมก็เลยจะบอกทางการเมืองเนี่ยเรื่องไม่จริงมีเยอะทุกวันครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้นะครับเพราะว่าท่านไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดครับ
ไม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือคนที่ใกล้ชิดกับลุงป้อมอ่ะก็คือเป็นคนทำใช่ไหมคะ
ไม่ทราบ
ในอดีตเพราะว่าคนที่จะอยู่กับลุงป้อมตลอดเวลาที่สามารถบันทึกเสียงได้เนี่ย
ไม่ทราบ ไม่ไม่ทราบคือผมกำลังจะบอกว่าลุงป้อมท่านโอเพนอยู่แล้วใครจะเข้าหาลุงป้อมมันเข้าได้หมดแหละครับแล้วท่านก็เองก็ ไม่ได้ปิดกั้นใครแต่ที่ผมกำลังจะพูดว่าเรามั่นใจได้ยังไงว่านั่นเป็นคลิปจริง เรามั่นใจได้ยังไงว่าสามคลิปที่เปิดมานั้นเป็นเรื่องจริงล่ะครับก็ผมเปิดให้ดู TikTok ว่าลุงป้อมร้องเพลงตัวกลมๆเป็นหน้าลุงป้อมร้องเพลงข้ามกำแพงอยู่อ่ะท่านทุกคนยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นลุงป้อมน่ะ
สรุปแล้วมองว่าเป็น เอ ไอ เหรอคะถ้าอย่างนั้น
ผมกำลังบอกว่าผมไม่ทราบว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่เพราะว่าต้องถามคนปล่อย คนที่ได้คลิปมาได้จากแหล่งข่าวไหนอัดเมื่อไหร่วันไหนอย่างไร นะครับ
แล้วเรื่องนี้ลุงได้ได้คุยกับลุงป้อมไหมคะตอนหลังฟังคลิปเสียง
คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันคงมีคนรายงานท่านทราบอยู่แล้วแต่ท่านก็คงไม่ได้ใส่ใจอะไรในมุมมองผมนะครับแต่
คุณสามารถยังไม่ได้คุยกับลุงป้อม
ยังครับผมผมประชุมสภาแต่เช้าเลย ครับ
มองว่าเรื่องนี้ลุงป้อมไม่ได้เสียหายใช่ไหมคะหรือว่ายัง
คือมันไม่ผมยังมั่นใจว่ามันไม่ใช่คลิปจริงอ่ะ ก็ผมกำลังจะบอกว่า เอ ไอ อ่ะเป็นรูปลุงป้อมร้องข้ามกำแพงเพลงเพราะด้วยร้องกับคุณทักษิณน่ะ
แต่ว่าปลัด
ได้ดูหรือยังได้ดูยัง
โทษนะคะคุณสามารถครับแต่ปลัดกระทรวงมหาดไทยยอมรับว่าได้พูดคุยกับลุงป้อมจริง
ไม่รู้ก็ไม่ต้องถามก็ต้องไปถามปลัดมหาดไทยฮะ
เป็นเสียง ท่านปลัดพูดมาแล้วค่ะว่าว่าว่าเป็นเสียงจริง
ก็ไม่ทราบก็ต้องถามว่าท่านฟังคลิปเสียงท่านจริงท่านคุยเรื่องอะไรต้องถามต่ออันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่าคลิปไม่ใช่คลิปจริงเพราะว่าขนาดเปิดเป็นลุงป้อมร้องข้ามกำแพงกับคุณทักษิณน่ะเรายังไม่เชื่อเลยใช่ไหม
มองว่าลุงป้อมก็ไม่ได้เสียหายนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะหลายคนก็อาจจะมองว่าลุงป้อมอาจจะเสียหาย
คือประเด็นน่ะพอเรามองว่าท่านเสียหาย เราไปมองประเด็นไหนว่าท่านเสียหายถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปจริงเนี่ย เราจะไปเราจะเอาถือสาระได้ยังไงวันนี้ต้องพิสูจน์ก่อนว่าเป็นคลิปจริงหรือไม่ใช่ไหมครับมาจากใครใครเป็นคนปล่อย อย่างเนี้ยเราก็ค่อยมาคิดกันว่าท่านจะเสียหายหรือเปล่าแต่ได้
เพียงหนึ่งวัน นะครับที่ไพบูลย์ ได้ออกมานะครับแถลงข่าวว่ามีการตั้งกรรมการสอบสวน นะครับ หกสิบวันสำหรับสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐที่แยกตัวไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยไปนั่ง อยู่ในพื้นที่สสของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านั้นก็มีการ เปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคใหม่ ธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมกับพวกหกคนได้ประกาศลาออกไปก่อน นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ประกาศลาออกแล้วก็เลือกกลับมาพลเอกประวิตรก็เป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิม ได้โฆษกใหม่ นะจากรองนายกรัฐมนตรีเขาไปฮะจากรองหัวหน้าพรรค นะอย่างไพบูลย์ นิติตะวันก็มาเป็น เลขาธิการพรรค นะครับขณะเดียวกัน มีสองตระกูลนะอย่างน้อยหนึ่งตระกูลคือตระกูล ที่ เคยอยู่พรรคเพื่อไทยทั้งหมดก็ประกาศนะ ถอนตัว ออกจาก พรรคพลังประชารัฐนะครับลาออกทันทีจากเหตุการณ์ที่จะมีการเอาผิดดังกล่าวในขณะที่เรืองไกรก็เดินหน้า เอาผิด อุ๊งอิ๊ง เอาผิด ทวีสอดส่องและลามไปถึงเอาผิดทักษิณชินวัตรเกี่ยวข้องกับชั้นสิบสี่ด้วย เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น นะครับโดยง่ายๆก็คืออย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ มีการเช็คบิลธรรมนัส ให้ธรรมนัสพ้นจากพรรคพลังประชารัฐ ต่อมาก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อจะเอาผิดจริยธรรมธรรมนัสพร้อมกับพวกยี่สิบคน นะครับ อีกตระกูลหนึ่ง อีกสองตระกูลนะที่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐนะที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนก็ลาออก นะครับจู่ๆคลิป ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะที่บอกว่าเสียงคล้ายลุงป้อมนะฮะในขณะที่สามารถ ก็ออกมาปฏิเสธว่ามันน่าจะทำจาก เอ ไอ ในขณะที่คนใกล้ชิดของลุงป้อมเป็นปลัดเก่านะก็บอกว่าเป็นเสียงที่เขาพูดมานานแล้ว ก็เป็นสองปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้น แต่ผมเรียนหุ้นส่วนตอนนี้ เราคงเห็นนะกำลังสู้กัน ระหว่างทักษิณ กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม คลิปเสียงมีสาระอะไรไหมลุงป้อมบอกอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาแต่แรกแล้วนะ ลุงป้อมอยากเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับและมีข้อตกลง ว่าจะมีการสนับสนุนนะฮะ พลเอกประวิตร ให้เป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะจากไอ้พวกที่ออกจากพรรคไปสองสามคนเนี่ย แต่ปรากฏว่า ถึงเวลาปุ๊บ ไม่เสนอชื่อพลเอกประวิตร จึงเป็นเหตุการณ์ พลเอกประวิตรฉุนนักข่าวเกิดขึ้นได้ไง จำได้ไหมฮะ ขณะเดียวกันตอนหลัง จะมีการขับออกพลเอกประวิตรก็ ลาออก ธรรมนัสรู้ตัวพาพวกลาออกก่อน ก็ตั้งกรรมการบริหารพรรคใหม่ มีบางคนไปข่มขู่ว่ากรรมการบริหารพรรคใหม่เดี๋ยวโดนจัดการทั้งหมด นะ แล้วก็มีการให้ถอนตัว ออกจากพรรคพลังประชารัฐคือพวกที่อยู่เพื่อไทยทั้งหลายอ่ะเคยอยู่มาก่อนให้ถอนตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐ ก็สู้กันนะระหว่างทักษิณ สาระสำคัญที่พลเอก ประวิตรพูดเป็นจริงไม่จริงไม่ทราบนะแต่ในคลิปผมฟังดูแล้วสามคลิปเนี่ย ไม่มีสาระอะไรก็สาระหลักๆก็คือพลเอกประวิตรอยากจะ เป็นเบอร์หนึ่ง นะอาจจะเป็นเรื่องของการประชุมแล้วแต่อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกที่เขาคุยกับสมาชิกของเขา ที่เขาเรียกร้องให้มีการโหวตเขาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นดิ นะฮะ ใครอยู่เบื้องหลังในการปล่อยคลิป ใครอยู่เบื้องหลัง นะครับ ให้คนที่อยู่พรรคเพื่อไทยทั้งหลายตระกูลรัตนเศรษฐ์เนี่ยเป็นต้นเนี่ย นะพรหมเผ่าเป็นต้นเนี่ยถอนตัวออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วไปอยู่พรรคเพื่อไทยหุ้นส่วนว่าเป็นใคร และ มีการให้เสด็จพี่ นะครับ ไป เตรียมที่จะไปร้องพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเอาผิดจากคลิปหลุดเอาผิดพลเอกประวิตรเรื่องของจริยธรรมป้อ คุณส่วนเดาออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าใครอยู่เบื้องหลังเป็นผู้บงการในเกมนี้ ถามว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ผมยืนยันเลย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกียรติศักดิ์ศรี นี้ไม่ให้ใครเหยียบยาม คือเสียงพยัคฆ์คำราม ก้องมาจากเป่ารอยต่อชายชาตินักรบ ปกป้องพื้นดินของพ่อ วันนี้หมู่มาลวงล่อ ต้องการล้างผลาญทำลาย อำนาจตามตาต้องมาต่อกองราวี ทำร้ายผู้ชายใจดีอบอุ่นไม่มีพิษภัย ทั้งที่เคยช่วยส่งเสริมพวกมึงมากมายเพียงเพราะลาประโยชน์เป็นใหญ่ ทำให้ต้องเนรคุณ แล้วมึงจะรู้ ว่าบูรพาพยัคฆ์ คือเสือที่คอยปกปักพิทักษ์แผ่นดินสยาม หากเป็นคนดีกูส่งแต่มึงมันชั่วต่ำทราม วันไหนที่เสือคำราม มึงก็แค่หมาตัวหนึ่ง เกียรติและศักดิ์ศรี นี้ไม่ให้ใครเหยียดหยาม คือเสียงพยัคฆ์คำรามก็มาจากป่ารอยต่อ ชายชาตินักรบ ปกป้องพื้นดินของพ่อ วันนี้งูมาลวงล่อ ต้องการล้างผลาญทำลาย อำนาจบังตาต้องมาต่อก่อนราวี ทำร้ายผู้ชายใจดี อบอุ่นไม่มีพิษภัย ทั้งที่เคยช่วยส่งเสริมพวกมึงมากมายเพียงเพราะรักประโยชน์เป็นใหญ่ ทำให้ต้องเนรคุณ เพื่อมึงจะรู้ ว่าบูรพาพยัคฆ์ คือเสือที่คอยปกปักพิทักษ์แผ่นดินสยาม หากเป็นคนดีกูส่งแต่มึงมันชั่วต่ำทราม วันไหนที่เสือคำราม มึงก็แค่หมาตัวหนึ่ง แล้วมึงจะรู้ ว่าบูรพาพยัคฆ์ คือเสือที่คอยปกปักพิทักษ์แผ่นดินสยาม หากเป็นคนดีกูส่งแต่มึงมันชั่วต่ำทราม วันใดที่เสือคำราม มึงก็แค่หมาตัวหนึ่ง